เล่ห์เหลี่ยมโจโฉตอน อวสานท่านวุยอ๋องโจโฉ ตลอดระยะเวลาที่โจโฉดำรงตำแหน่งเป็นผู้สำเร็จราชการแทนพระเจ้าเฮียนเต้ ท่านวุยอ๋องก็ได้ทำศึกสงครามเพื่อรวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นปึกแผ่นมาโดยตลอด และที่ต้องขอชื่นชมท่านวุยอ๋องโจโฉอยู่ประการหนึ่งก็คือ โจโฉไม่เคยถอดพระเจ้าเฮียนเต้ออกจากฐานะของสมมุติเทพเลย แม้จะมีการกระทำบางอย่างที่อาจจะถือได้ว่าเป็นการจาบจ้วงเบื้องสูงไปบ้างก็ตาม ด้วยความที่ท่านวุยอ๋องโจโฉต้องทำศึกสงครามมาตลอดหลายสิบปี นอกจากนั้นก็ยังต้องคิดสร้างอุบายและเลขกลต่างๆไว้หลอกล่อศัตรูอยู่ตลอดเวลา โจโฉจึงล้มป่วยลงด้วยอาการทางประสาท ซึ่งเป็นโรคที่มักจะเกิดขึ้นกับผู้ที่มีจิตใจมุ่งร้ายต่อคนอื่นอยู่เป็นประจำ อาการทางประสาทของโจโฉคงจะมีความหนักหนาอยู่พอสมควร จนกระทั่งอาการทางประสาทของโจโฉมักจะกำเริบหนัก จนถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อด้วยการปวดศีรษะอย่างหนัก เมื่อนายแพทย์ในเมืองฮูโตไม่สามารถรักษาอาการป่วยของโจโฉได้ เขาจีซึ่งเป็นโหรจึงได้แนะนำให้โจโฉสั่งให้ทหารไปพาตัวกวนหล่อ ซึ่งเป็นหมอเทวดาอยู่ที่เมืองเพงงบนกวนมารักษาโจโฉ หลังนั้นแล้ว เมื่อทหารพาตัวกวนลอมาถึงเมืองฮูโตแล้ว กวนลอก็ตรวจอาการของโจโฉและพบว่า โรคที่โจโฉเป็นอยู่นั้นเกิดขึ้นจากความเครียด แต่การที่กวนลอจะบอกสาเหตุของโรคออกไปตรงๆ กวนลอก็อาจจะถูกโจโฉสั่งตัดคอได้ ดังนั้นแล้ว กวนลอจึงกล่าวออกไปว่า สาเหตุที่โจโฉล้มป่วยในครั้งนี้มีสาเหตุมาจากการถูกคุณไสย เพราะฉะนั้นแล้ววิธีแก้ไขก็คือทำจิตใจให้สบาย ซึ่งเมื่อโจโฉปฏิบัติตัวตามที่กวนหล่อแนะนำแล้ว ความป่วยไข้ต่างๆก็หายไปเป็นปลิดทิ้ง ด้วยความที่กวนหล่อมีความสามารถมากเช่นนี้ โจโฉก็พยายามพูดจากทาบทามให้กวนลอมาร่วมทำงานด้วย แต่กวนลอก็ตอบปฏิเสธออกไป โดยให้เหตุผลว่าตนเองเป็นคนบุญน้อย เหมาะที่จะอาศัยอยู่ตามป่าและเขามากกว่า อันหนึ่ง การที่กวนลอตอบออกไปเช่นนี้ น่าจะเป็นเพราะว่าท่านหมอดูท่านนี้ทราบดีว่าโจโฉมีนิสัยเช่นใด ดังนั้นแล้ว จึงได้หาวิธีที่จะปฏิเสธโจโฉอย่างนุ่มนวลที่สุด เพื่อเป็นการรักษาน้ำใจของโจโฉ และเป็นการรักษาศีรษะของตนเองให้ตั้งอยู่บนป่าต่อไปอีกด้วย หลังจากที่อาการป่วยของโจโฉทุเลาลงแล้ว ก็เกิดสงครามรบพุ่งระหว่างวุยก๊กของท่านวุยอ๋องกับจกก๊กของเล่าปี่อีกครั้ง โดยที่สมรภูมิสำคัญอยู่ที่เมืองฮันตง ซึ่งโจโฉเพิ่งจะตีมาได้จากเตียวล่อ การศึกในครั้งนี้นอกจากโจโฉจะต้องพ่ายแพ้อย่างยับเยิน และเสียเมืองฮันตงให้กับเล่าปี่แล้ว ท่านวุยอ๋องก็ยังได้รับบาดเจ็บอีกด้วย กล่าวคือโจโฉถูกอุยเอียนซึ่งเป็นขุนพลของเล่าปี่ยิงด้วยลูกธนู แต่โจโฉก็ยังโชคดีที่ได้รับบาดเจ็บเพียงฟันหน้าหักไป2ซี่เท่านั้น แผ่นดินจีนนับตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ได้ก้าวเข้าสู่สภาวะของสามก๊กอย่างสมบูรณ์ คือวุยก๊กของโจโฉ จกก๊กของเล่าปี่ และง่อก๊กของซุนกวน กองทัพของทั้งสามก๊กนี้ต่างก็รบพุ่งกันโดยที่ไม่มีก๊กใดยินยอมที่จะเป็นพันธมิตรกับอีกก๊กหนึ่งอย่างจริงใจ ดังนั้นแล้วอำนาจจากทั้งสามก๊กนี้จึงถ่วงดุลกันอย่างลงตัว หากฝ่ายใดเพลี่ยงพล้ำก็อาจจะถูกก๊กอื่นๆกลืนกินได้ ในการสงครามครั้งหนึ่ง ซึ่งง่อก๊กยินยอมที่จะเป็นพันธมิตรกับวุยก๊กเพื่อโจมตีจกก๊กนั้น ก็ทำให้กวนอูต้องเสียชีวิตไป ซุนกวนจึงเกิดความกลัวขึ้นมาว่า เมื่อเล่าปี่ทราบว่าตนเองเป็นผู้สั่งประหารกวนอู ซึ่งมีฐานะเป็นน้องชายร่วมสาบานแล้ว เล่าปี่ก็คงจะยกกองทัพมาโจมตีเมืองกังตังเพื่อเป็นการแก้แค้น ดังนั้นแล้วซุนกวนจึงได้ทำอุบายส่งศีรษะของกวนอูไปให้กับโจโฉ เพื่อที่ว่าเล่าปี่จะได้เข้าใจผิดว่าโจโฉเป็นผู้สั่งให้ซุนกวนประหารกวนอู ฝ่ายโจโฉ เมื่อได้รับศีรษะของกวนอูแล้ว ท่านวุยอ๋องก็ทราบในทันทีว่าเป็นอุบายของซุนกวนที่จะโยนความผิดให้กับตน โจโฉจึงปรึกษากับสุมาอี้ถึงหนทางที่จะตอบโต้กลอุบายนี้ของซุนกวน ซึ่งสุมาอี้ก็ได้แนะนำให้โจโฉฝังศีรษะกวนอู ด้วยวิธีเดียวกับที่ปฏิบัติต่อศพของขุนนางชั้นสูง เพื่อเป็นการเอาใจเล่าปี่ แต่ในขณะที่โจโฉกำลังพิจดูศีรษะของกวนอู พร้อมกับหัวเราะเยาะกวนอูอยู่นั้น โจโฉก็เห็นภาพหลอนว่าศีรษะของกวนอูลืมตาขึ้นมา ด้วยความกลัวในเรื่องภูตผีปีศาจของโจโฉประกอบกับอาการป่วยทางประสาทที่เรื้อรัง ก็ทำให้ท่านวุยอ๋องจัดพิธีศพให้กับกวนอูอย่างยิ่งใหญ่ และฝังศีรษะของกวนอูไว้ที่ริมประตูเมืองหลกเอียงทางทิศใต้ โดยให้จารึกป้ายหลุมศพเอาไว้ว่าที่ฝังศพเจ้าเมืองเกงจิ๋ว เนื่องจากว่าเมืองสุดท้ายที่กวนอูนั่งเก้าอี้เป็นพ่อเมืองก็คือเมืองเกงจิ๋วนั่นเอง หลังจากเสร็จสิ้นพิธีฝังศพของกวนอูแล้ว โจโฉก็ล้มเจ็บลงอีกครั้งด้วยอาการทางประสาท แต่ในครั้งนี้อาการกำเริบหนักจนกระทั่งทำให้โจโฉเสียชีวิตในที่สุด ด้วยวัยประมาณ 65 ปี ก่อนที่โจโฉจะสิ้นลม เขาก็ได้สั่งเสียกับผู้ใกล้ชิดเอาไว้ว่า ให้สร้างหลุมฝังศพของเขามากถึง 72 หลุม เนื่องจากว่าโจโฉกลัวว่าจะมีผู้ที่เกลียดชังเขาขุดศพของเขาขึ้นมาทำลายและประจาน ดังนั้นแล้วด้วยสาเหตุนี้เอง เมื่อระยะเวลาผ่านไปหลายปี จึงไม่มีผู้ที่ทราบอย่างแน่นอนว่าหลุมศพที่แท้จริงของโจโฉตั้งอยู่ที่ใด ปริศนาเรื่องหลุมศพของโจโฉนี้ เป็นความดำมืดอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์จีน จนกระทั่งถึงวันที่ 28 ธันวาคม คริสต์ศักราช 2009 ทางรัฐบาลจีนก็ได้ประกาศต่อสาธารณะว่า ค้นพบหลุมศพที่แท้จริงของโจโฉแล้ว โดยหลุมศพแห่งนี้ตั้งอยู่ที่เมืองอันหยาง มณฑลเฮ่อหนาน หลุมศพแห่งนี้มีเนื้อที่ประมาณ 740 ตารางเมตร และภายในนั้นก็มีโครงกระดูกของชายวัยประมาณ 60 ปีบรรจุอยู่ด้วย นอกจากนั้นก็มีป้ายจารึกชื่อของโจโฉ และโครงกระดูกของสตรีอีก2โครงกระดูก ซึ่งนักวิชาการสันนิษฐานว่าเป็นโครงกระดูกของมเหสี บุรุษนามว่าโจโฉ แม้จะถูกประณามว่าเป็นศัตรูราชสมบัติ และกระทำการหยาบช้าต่างๆต่อพระเจ้าเฮียนเต้และบุคคลอื่นๆก็ตาม แต่ในอีกด้านหนึ่งแล้ว น้ำใจของโจโฉในหลายๆด้าน ก็เป็นสิ่งที่เราควรจะให้การยกย่องและนำมาใช้ในการดำเนินชีวิต เช่นการสนับสนุนผู้ที่มีความสามารถให้ได้ทำราชการ การรู้จักที่จะพิจารณาน้ำใจคน ซึ่งนำไปสู่การใช้งานบุคลากรได้เหมาะสมกับงานที่ทำ และการคบหาแต่ผู้ที่มีสติปัญญาดี เป็นต้น